สงวนสกิดข่าวมีเรื่องราวมาเล่าที่นี่ทุกวันวันวัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมสงวนสกิดข่าว 11 นะครับต้องขอกราบพระเดชพระคุณอย่างสูงนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามแล้วก็รับชมช่องสงวนสกิดข่าว 11 แล้วก็ช่องเครือข่ายสกิดข่าวของเราทุกช่องเลยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็ยังมีประเด็นเดือดที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมกันอีกนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเรามีผู้ที่รู้นะครับที่จะนำเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาพูดมาคุยกับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ผมคลุกข้าวให้ทานอยู่ในกระมังสงสัยจะทานเสร็จแล้วอ้าวมาเร็ว เชฟยันชวนชื่น
นี่คุณ
ครับฮะ
ผมจะออกฉากแต่ละทีผมต้องเป็นตัวอะไร
ไม่ใช
ละครของคุณเหรอ่
คือการทานข้าวเนี่ย ถ้าจะทานให้อร่อยเนี่ยเราจะต้องเอากับข้าวต่างๆมาคลุกกับข้าว นะเพื่อ
เอาแสดงว่าวันนี้คุณต้องพูดคลิปเรื่องหมาแน่นอนเลย
อะไรนะครับ
ไอ้เรื่องอะไรวันนี้ผมยังไม่รู้คุณนะเนี่ย
พูดถึงไอ้สันดานหมา
แสดงว่าคุณจะให้ผมเป็นตัวละครในเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่คุณพร้อมจะเป็นหมาไหมล่ะ
จะดีเหรอ <laughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เครือข่ายสกิดข่าวของเราโอ้ท่านผู้ชม
ครับ ครับ
เมื่อสักพักนี้เพิ่งกลับมาถึงบ้านท่านผู้ชมก็ท่านใดเคยเห็นนะครับผมไปเขาเรียกว่าไปงานมั่นของลุงสงวนท่านผู้ชม
ครับ ครับ
นะครับ ท่านผู้ชมอยากจะเห็นเท้าของผมตีลังกานะครับท่านผู้ชมนั่นคือของจริงนะครับ
ครับ เขาไปทำงานเป็นช่างภาพในงานมงคลของผม
ครับ
ก็ปรากฏว่าด้วยความตั้งใจในการที่จะถ่ายภาพบังเอิญว่าคือตาเขาดีเกินไงฮะวิ่งไปวิ่งมาลื่นไถลล้ม
รองเท้าไม่ใส่กลัวจะขึ้นบ้านเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวไม่ทันท่านผู้ชม
ครับ คุณอย่า
ก็เลยถอดรองเท้ามันลื่นมากเลยหน้าบ้านคุณ
แหมคุณอย่ามาพูดเรื่องกั้นเลยเอ้ยคุณอย่ามาพูดเรื่องวิ่งขึ้นบ้านเลย
เอาก็เลยเราถอดรองเท้าเรา
แหม
ถ่ายไม่ทันไง
จะเอาไปเชือกมากั้นประตูเงินประตูทองนะสิ
ลื่นท่านผู้ชมล้ม
ครับ
นะครับก็ เจ็บแต่ไม่เจ็บเยอะท่านผู้ชมก็ได้ทานยาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมก็ทานไป2 เป๊กอะ
สองเป๊กใช่ไหม
ครับผม
เขาทานยาน้ำครับนะ
ครับผมแบบ เลือดสูบฉีดดีอะ
ครับครับไปเจอเป็นยาน้ำที่มีแอลกอฮอล์เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเมื่อทานไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เลือดเนี่ยสูบฉีด
ครับ แสดงว่า คุณกำลังจะมอมเมาประชาชนเวลาล้มเลยจะต้องไปกินแอลกอฮอล์แล้วเนี่ย
ครับ โอ้ยท่านผู้ชมของเราเนี่ยเขาไม่ผิดศีลข้อห้า
วันนี้
ฮะ
มีเรื่องอะไรที่จะเล่าบ้าง
ก็เรื่องไอ้หมานะสิ
ไอ้หมาอีกแล้ว
มันไม่ยอมหยุด
มันเป็นยังไงอะ
ไอ้นี่สงสัยจะเป็นหมาขาดวัคซีน
แสดงว่ามันต้องเป็นบ้าใช่ไหม
มันก็เกือบละนะเพราะว่าจริงๆหมาเนี่ยนะมันจะต้องฉีดวัคซีนรวม5โรค
ครับ
นะแล้วก็ต้องกิน
มีโรคอะไรบ้างคุณ
อันนั้นก็โรค5โรคกันแล้วกันนะโรคที่6ผมจำได้อย่างเดียวคือ
คือโรคอะไร
โรคพิษสุนัขบ้า
อ๋อตอนนี้ต้องระวังนะตอนเนี้ย
อันนี้โรค ต้องระวังแล้วก็ตอนนี้อากาศร้อนๆรู้สึกว่ามันจะเริ่มใหญ่แล้วใช่ไหมมันมาพูดถึงเครือข่ายของเรา
ครับ โอ้โห เอาอีกแล้ว
มันบอกเนี่ยมันแตกกันหมดแล้ว
โอ้เหรอ
มันแยกย้ายกันหมดแล้ว
อุ้ยทีมสกิดข่าวของเรายังอยู่นะไม่ได้ไปไหนเลย
ยังอยู่ครับ
ครับผม
ทีแรกมันบอกชื่อเก่า
อืม
ใช่ไหมไก่บ้ามึงไม่รู้ไงว่าเขาเปลี่ยนชื่อ
โอ้แสดงว่าไอ้ <coughs> พวกเนี้ยนะครับเนี่ยดูอีกแล้ว
ครับ ดูสิ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
นี่ มันถ่ายทอดสด
เหรอ
เราก็เห็นว่าคนดูมันมี47คน
เหรอคุณก็ไปเติมเป็น48
ไม่เติมเป็น50เลย
ทำไม 50เลยคุณเอาไง2เครื่องเข้าไปเลย
ใช้3เครื่อง
3เครื่องเข้าไปอ๋อ 47 48 49 10 3เครื่องเลย
3 เครื่อง ใช้3เครื่องดูแล้วก็แยกกันวางไงเดี๋ยวเสียงจะตีกันอีกเครื่องที่3ก็ปิดเสียงเอาไว้
อ๋อ อ๋อ
ไปเป็นกำลังใจให้มัน
แล้วได้ยินข่าวมันเป็นยังไงไปเป็นกำลังใจให้มันแล้วคือ
ก็ไปดูแล้วก็เกิดความทุกขเวทนา
อ๋อคือแบบสมเพศเวทนา
แม่คุณจะพูดสมเพศสิ
เป็นยังไง
มันพูดสมเพศมันสูงเกินไป
<laughs>
<laughs> นะคือ
คือไง
เราบอกแล้วว่าจะทำอะไรเนี่ย
ครับ
นะเราก็ต้องทำด้วยเหตุด้วยผล
อืม
ทำคลิปที่มันมีสาระ
อืม
ไอ้นี่มีอะไรก็ออกมาด่าคนอย่างเดียว
อืม
สงสัยมันจะเป็นเด็กมีปัญหาแน่ๆเลย
มันมีปัญหาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วคุณไม่ต้องสงสัยไม่ต้องสงสัย
ใช่ไหม พ่อแม่ก็ไม่มี
พ่อแม่ไม่ได้สั่งสอน ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอนดูอยู่นะตกใจตกใจเอาจิ้มตาเอาจิ้ม
อย่าเดี๋ยวตามันบอดไปอยู่กับยาย
<laughs> อ๋อ
ยายสงสัยจะแก่มาก
เหรอ
สั่งสอนไม่ไหวหรือมันดื้อ
เหรอ
หรือยายมันจะเป็นใบ้ก็ไม่รู้
อืมอืมอืม
ใช่ไหม ก็ดีนะเขาก็ยังเรียนศึกษาในระดับสูงๆอยู่
อืมอืมอืม
จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้
ถ้าเป็นบ้านผมนะผมดูแล้วการพูดภาษาอังกฤษที่คลิปเมื่อก่อนใช่ไหม
ครับครับ
บ้านผมก็เรียกว่าเอาไก่แลกออกเอาไก่อะ
ครับ
ต้มไก่อะไปจ้างครู
ใช่ไหม
ก็คือครูได้ยินต้มไก่ก็ให้ผ่านไปเลยอ่า
เหรอไม่อ๋อสงไอ้พวกซื้อวุฒิสิ
เอาวันนี้วันวาเลนไทน์มันพูดว่าอะไรนะวันเฟอร์อะไรนะ
ฮะ อะไรล่ะ
วันคริสต์มาสมันพูดอะไร
คุณฟังคุณจำได้เนี่ย
<laughs> วันนี้วันวาเลนไทน์นะมันต้องพูดอ่ะ
Happy Valentine Day
แต่มันจะพูดว่าอะไรอ่ะ
พูดว่าอะไรว่ามา
เออก็คือ happy
Happy
happy อ่ะ
Happy Valentine
โอ้ตาย ว่าตาย
นี่เอ๊ะ
ผมอายนะปริญญา
ผมว่าผมจะไม่พูดแล้วนะคุณน่ะไปทำให้ไอ้หมามันอายหมดเลย
<laughs> ก็มันจบปริญญาไง
เดี๋ยวคนก็รู้ท่าแท้ของมันหรอกใช่ไหมไอ้จบหรือไม่จบเราก็ไม่ว่ากัน
เออ เออ
คนเราอะนะดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ
อืม อืม
สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว
อืม
ทีนี้
ครับ
มันเนี่ยชักจะเอาใหญ่นะ
อืม
มันจะไปร้องเรียนเราด้วยนะ
เหรอ ว่าเราเอามันไปด่า
ไม่ใช่
ว่าไง
ว่าเนี่ยเราเนี่ยทำเป็นทะเลาะกันอะไรกัน
มันจะไปทำอะไรคุณ
ฮะมันจะไปร้องที่ ศูนย์มูลนิธิปอเต็กตึง
มูลนิธิ โอ้ตายแล้ว <laughs> พ่อมึงตายเถอะเฮ้ยปกติแล้ว คนเราอ่ะหรือว่าครอบครัวเขาเนี่ยทะเลาะกัน ถ้าคนไม่เสือกเนี่ยมันจะไปยุ่งไหม
โอ้แต่มันเสือกอยู่แล้ว
เออมึงเสือกอะไร
มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะของคนมาเสือกกันจริงๆกูว่ามึงอ่ะเรียกปอเต็กตึงมาเก็บมึงจะดีกว่านะ
เออ เออ เออ
ไม่ใช่ให้เขาไปเก็บคนอื่นคนอื่นเขาไม่เกี่ยวข้องคนอื่นเขามีทุนรอนดี
เออ นี่คุณสงวนเวลาครอบครัวเขาทะเลาะกันนะบุคคลที่สามเข้าไปแทรกเนี่ย
ฮะ ครับ
แล้วคนนี้เขากลับมาคืนดีกันบุคคลที่สามเป็นอะไร
ครับ เป็นหมา
เออ มึงเป็นหมานะมึง
เอาคุณจะไปว่าเนี่ยมันก็เป็นหมาอยู่แล้ว ถึงไม่เป็นบุคคลที่สามมันก็เป็นหมาอยู่แล้ว
อ๋อเป็นหมา
แต่ว่าตอนนี้
ไง
หมาตัวนี้เขาก็จะพักๆบ้างนั้นเหนื่อย
โอ้เหนื่อยทำไมเหนื่อยอ่ะ
เดิ นเหนื่อยทำอะไรเหนื่อยก็ขอวันละแค่หนึ่งอันพอ
อ๋อหนึ่งอัน
จะไม่ทำ
วันละขาอย่างนี้เหรอ
วันละขาวันละนิ้วอะนะคือไม่ไหวแล้ว
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะไม่มีใครสนใจเลย
อ๋อโอ้ยนี่จะบอกให้นะท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
มี007ผมรายงานมา
ครับ
นั่งพูดเป็นชั่วโมง มีคนดูอย่างที่คุณบอกอ่ะ47ใช่ไหมถ้าคุณไม่เติมเต็มเข้าไปอ่ะ
47คน เติมเต็ม
ก็จะเหลือเท่านั้นแล้วนี่จะบอกนะ คือบอกตรงนะมึงไปหาทำงานไปสมัครงานดีกว่ามึงไม่สมไม่เหมาะไม่สมเลยจริงๆเพราะว่า
ไม่บอก
คือ ถ้าทำแล้วยอดวิวต่ำเราต้องเขาเรียกว่าอะไรนะปรับเปลี่ยนหน้าตาของเราไม่ใช่คอยตามวิวมันเศร้ามากเลย
ใช่สิใช่ไหม
เศร้ามากเออ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามึงจบปริญญาตรีจริงนะ
เออ
มึงก็ทำคุณวุฒิที่มึงศึกษาเนี่ยไป สมัครงานแต่ถ้าไม่จบจริงงานก่อสร้างเขาว่างจะเยอะแยะหรือจะมาตรงที่ทำงานกูก็ด้วยนะเนี่ย
อืม เออ รปภกับเพื่อนมันไง
เหรอเขาเรียก
เออ
security
เออนั่นแหละรปภ security มึงก็ประกาศขึ้นนี่ขอคนละ300
เหรอ
300
โอ้ยนี่ สงสัยจะไปทำงานเป็นรปภไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
จะไปด่าเขาอีก
อ๋อเข้ากับใครไม่ได้คนนี้ไม่ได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 ้
ก็เนี่ย งานก่อนเนี่ยตอนนี้ที่ทำงานผมเขาก็มี
ก่อสร้างก็เจอเด็กไก่เขาเรียกว่ามันจะมีก่อสร้างจะมีจับกลางใช่ไหม
ครับ
ไปเถียงพวกช่างเขาเนี่ยจับกลางโดนนะ
ครับ ครับ
คือไอ้หมอเนี่ยไปอยู่กับใครไม่ได้อยู่กับคนหมู่มากไม่ได้
โอ้ย
มันต้องอยู่คนเดียวอยู่ในห้องเอ้ยคุณสงวนผมจะบอกอะไรให้
ฮะทำไมครับ
พอเวลาเราออกคลิปใช่ไหมเราบอกว่าเออมึงเปลี่ยน ทิศทางทำคลิปหน่อยอย่างเงี้ย
ครับ
รู้ไหมมันเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนผมดูอยู่
จากผ้าม่านเปลี่ยนเว้ย
พม่าเปลี่ยนใช่ไหม
แล้วก็เปลี่ยนมุม
สงสัยพม่าจะไปผ่อนแขกมาหรือเปล่า
<laughs> แล้วเปลี่ยนแค่นั้นไม่พอมันต้องเปลี่ยนนิสัยมันด้วยเปลี่ยนการทำเสนอข่าวด้วย
ฮะ ฮะ ใช่ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะในเรื่องของ location ต่างๆนานานะคุณไม่เปลี่ยนก็ได้
ครับ อ่า
นะสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเราต้องเปลี่ยนนิสัยหรือสันดานตัวเองเข้าใจไหม
อืม เข้าใจไหมมึงอ่ะ
คุณ
เข้าใจเปล่าเออ
จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนกล้าพูด
เหรอ
เป็นคนที่พูดเป็นแต่ถ้าเอาสาระเอาความเป็นกลางเข้าไปเนี่ย
เออ อืม
ผมเชื่อว่าเขาจะมี FC 7ตัวจะมี FC 50 คนมาทำอะไรได้นะ
แล้วคุณจะให้มันเอาสาระตรงไหนไปมีแต่สาระเลวอยู่ในตัวมัน
ก็นั่นแหละ
เอาสาระเลวลงไปในคลิป
ก็นั่นแหละ <laughs> นั่นฉะนั้นนี่แล้วเขาด่าแต่พวก YouTube ข้างลุงนะ
เหรอ
ลุงนายช่างอ่ะก็
นี่คุณแม่
ฮะ
หลายคนเขาคอมเมนต์มาเนี่ยคอมเมนต์มาว่าลุงสงวนกับเชฟยันพูดถึงใคร
ครับ ครับก็พูดถึงไอ้นั่นน่ะแหละไอ้หมาแหละ
นะครับ ก็คือผมพูดถึงลูกคุณแม่
ครับ
คุณแม่ผู้สูญเสียนั่นแหละก็คือลูกคุณแม่เนี่ยก็คือแบบ
ครับ ครับ
เข้าไปเขาเรียกว่าอยู่ตั้ง3 ปีนะ
ครับ
เข้าไปหาคุณแม่2 ครั้ง
ครับ
แล้วก็นะครับ ที่ผมเคยบอกในคลิปที่ผ่านมาไม่เคยเลยไม่เคยพูดถึงร้านแม่เลยไม่สนับสนุนแม่ลูกส้นตีนอะไรคุณสงวน
ครับ ก็นั่นสิเราเนี่
ไม่สนับสนุนอะไร
ยอยู่ข้างลุงเราโฆษณาให้ด้วยนะทีพีสกรีนเยอะแยะมากมาย
ไม่ได้โฆษณาอย่างเดียวคุณสงวนซื้อมาใช้ด้วย
ซื้อใช้ด้วย
นี่ยังไม่น้อยใช่ไหม สบู่100 ก้อนถึงบ้านแล้ว
ถึงเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
นี่ของผมยังมีอยู่นะสบู่ยังอยู่ในตู้อยู่
ใช่ไหม
เราก็ซื้อใช้แล้วมึงอ่ะซื้อเสื้อเขามาสักตัวหรือยัง
ใช่ มึงเคยซื้อผ้าพันคอจากคุณแม่มึงหรือเปล่า
นะ
มึงต้องซื้อ
โอ้อย่าเลยอย่าให้ซื้อผ้าพันคอเลย
ทำไมมันจะผูกคอตาย
มาเก็บอีกแล้วนะ
ลืม
ฮะ
ผมไม่เก็บมุกกันนะ
ไม่ได้ผูกคอตาย
เอาแบบนี้ผมไม่เก็บมุกกันแล้วกันคุณพูดใหม่ดิเมื่อกี้เนี่ย
อะไรนะ
เรื่องผ้าพันคอ
ไม่เอามันฟาวไปแล้ว นะไม่เปลี่ยนใหม่ก็ได้
เอาไง
คุณอย่าให้เขาซื้อผ้าพันคอเลย
ซื้ออะไรเหรอคุณ
เดี๋ยวใครผ้าพันคอนั่นแหละนะถ้าผ้าพันคอเขาจะไปผูกคอใช่ไหมผูกคอแล้วเดี๋ยวคนก็จะลากไปไง
อ๋อ จูงเหมือนหมา
ก็มันเป็นหมา ให้เขาได้รับอิสระ
เอ้ยไงให้เขาจูงให้จูงเป็นควายแบบควายได้ไหมอ่ะเปลี่ยนจากหมาให้มันจูงเป็นควายอ่ะ
อะไรนะ โอ้มันจะเป็นควายได้เลยไอ้นี่ถ้าเป็นควายก็โดนควายขวิดนะ
เนาะ นี่ท่านผู้ชมจะบอกให้นะยูทูบเบอร์คนนี้หลายคนคงรู้จักเพราะว่า
ครับ
เราพูดถึงบ่อยนะครับเราไม่ต้องมาถามในคอมเมนต์คือเข้าใจตรงกันก็พอใช่ไหมลูกสวน
ครับ ครับ ครับก็ไอ้นั่นน่ะแหละ
เข้าใจตรงกันก็คือเนี่ย
ฮะ
คือคุณเข้าใจไหมว่ามันอยู่กับใครไม่ได้แล้วก็บุคลิกการนำเสนอข่าวซึ่ง
ครับ
รู้สึกว่าเหมือนกับน้อยอกน้อยใจในยอดวิว
ใช่
ลุงสงวนเนี่ยวันเนี้ย
อิจฉา ฮะ
10,000แล้วนะเนี่ย
คลิปที่แล้วก็หมื่น
วันนี้ YouTube แจ้งมาไหม
ฮะ
วัน YouTube แจ้งมา
แจ้งครั้งแรกก่อนเยี่ยมมาก
ไง เยอะมาก
นะคลิปคุณได้รับการเข้าชมจากผู้คนเป็นจำนวนมาก
อ๋อ
ทำให้วิดีโอของคุณเข้าถึงผู้คนทีนี้
มันมาอีก
มันเปลี่ยนอีกพอผ่าน
ไปยังไงคุณ
ดีมาก
ดีมากอีกโอ้โห
ผู้คนให้ความสนใจใช้เวลาในการดู มาก
นานมากจะประมาณนี้ใช่ไหมดูจนจบเลย
ทีนี้ คลิปเราเนี่ยคลิปผมที่ทำคลิปที่เรารู้สึกว่าจะ16นาทีแต่ว่าค่าเฉลี่ย9นาที
โอ้ยคุณคิดว่า17 นาที
ก็ไม่มันก็มีพวกเปรตเข้ามากดออกกดออกไงใช่ไหม
อ๋อ ผมว่าคุณทำ16แล้วคนดู17อย่างเงี้ย
9นาทีถือว่าเยอะนะ
โอ้เยอะนะครับ
เยอะมากนะครับ
ท่านผู้ชมเยอะจริงๆ
ยูทูบบอก very good
โอ้โห ส่งข้อความมา ทุกวันเลยใช่ไหม
ทีนี้เรา
ทุกคลิปเลย
ทุกคลิปเลยเราก็ต้องขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม FC ข้างเรา
โอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับ
นะดูกันอย่างครบถ้วนดูอย่างครบเวลานะครับบางคนบอกว่าติดด่านอยู่
อ๋อติดด่านใช่ไหมเนี่ยเขาฉลาดนะ
แต่
ถ้าเขาบอกว่าอุ้ยติดไอ้โฆษณาอยู่เงี้ย
ไอ้โปมาอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ใช่ไหม
มันมี
อะไรนะ
นี่นะคุณ
อะไรฮะ
มันมีเขาเรียกว่าไอ้ที่ไอ้มันไม่ค่อยมีหนังหัวมีแต่หนังหัว
อ๋อ
มันก็ไปเรียนแบบไอ้นี่ด้วยนะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
อ๋อไอ้หนังกำพร้าขนน่ะเหรอทำไมอ่ะ
พูดมัน นั่นแหละ ไม่ใช่หนังกำพร้าผลคนกำพร้าเส้นขน
เหรอ
มันก็ไปพูดเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนไอ้หมานี่แหละ
เอาอีกแล้วอ๋อ
ก็คือดีนะมันไม่ท่องพระก่อนขึ้นคลิปอ่ะ
ไม
ไม่งั้นเนี่ยสไตล์เดียวกันเลยอ่ะ
่ อ๋อเขาใช้หลักของความถูกต้อง
เหรอ
เขาก็เอาข้ออะไรต่างๆนานามาพูดมาตรารุ่นมาตรานี้ถูไอ้เวน เดี๋ยวก่อนคลิปหน้ามึงยังเจอกูไปเห็นคลิปแล้ว
เป็นยังไงคุณ
มันท้าผมมาสิ
ถามว่าไง
มาไอ้คนข้างๆไอ้เชฟกระทะออกมาเลยออกมาเลย
เหรอ
เดี๋ยวกูออกแน่
โอ้โห
นะมึงอย่าคิดว่ากูแก่นะก็มาเรียกผมว่าไอ้แก่ไอ้แก่แต่ไอ้หมามาเรียกผมไอ้แก่เดี๋ยวแก่จะแสดงความหนุ่มให้มึงเห็นว่าระหว่างมึงกับกูใครใจถึงกว่ากันเห็นบอกว่าจะมากรุงเทพนะ
เหรอแกเลย โอ้โห เหรอมาทำไม
อะไรนะ
มันจะมาทำไม
เขาจะมาหาผม
เหรอ
ด้วยความยินดีครับ
บอยไม่ใช่
ฮะ
มันมีคดีอยู่ที่กรุงเทพ
อ๋อเหรอ อ๋อ
มีคดีอยู่ที่กรุงเทพ
อ๋อคิดว่าจะมาหาผม
ไม่คือที่จะไปเนี่ยที่จะไปหลายๆที่ที่แจ้งมาเนี่ยคดีทั้งนั้น
อ๋อเหรอ
ครับผม
ตายทำไมสะสมคดีนักล่ะ
ก็คนอื่นเขาล้างกันหมดแล้วคุณจงหวนแต่อันนี้เพิ่มเอา
เหรอ เขาเรียกว่าปากไง
แล้วคนนี้มีบ่นน้อยใจด้วยนะ
เหรอ
แต่ละคดีแม่งโคตรนานจังเลยนัดแล้วนัดอีกนัดแล้วนัดอีกไม่รู้ใครนัดมานะ
เอา เออ
นัดแล้วนัดอีกก็คือแบบไม่พอใจการนัดของเขาอ่ะ
เหรอ เหรอ
ถ้ามึงไม่อยากให้เขานัดแล้วมึงจะไปสร้างคดีทำไม
ก็นั่นไงมึงไปทำทำไมอย่าไปทำมันเดี๋ยวคุณจะต้องไปอีกนะ
ทำไมอ่ะ
ไป50,000 ไม่อันนี้เราพูดเป็นเรื่องล้อเล่นกันฮะ
คุณอย่าพูดเป็นลางสิ
อะไรนะ
อย่าพูดเป็นลาง
เป็นลางสังห
เนี่ย
รณ์ฮะ
เดี๋ยวเลขออก804นะ
ครับ
ผมจ่ายไปเลย50,000
ผมว่ามันจะออก8448
มันจะจ่ายเลย50,000เลย
ครับ
ก็ผมถูกรางวัลที่1ไงคุณ
ครับ
ได้ต้อง12 ล้านใช่ไหม
ครับ
50,000 จิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บไม่เป็นไรผม
กรณีที่ผมเรียกชื่อนะครับผมก็เรียกแล้วก็เรียกชื่อตัวละครใช่ไหม
ครับ อันนี้มันเป็นเรื่องสมมติ
อ่า
มันไม่ใช่เรื่องจริงแต่ว่าเรายกมาเนี่ยเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ย
อ่า อืม
พิจารณา
อืมอืม
แต่เราเนี่ยกำหนดชื่อขึ้นมาเนี่ยเพื่อความเหมาะสมกับตัวละครแล้วก็เนื้อเรื่อง
แต่ที่ผมเรียกชื่อจริงและหลายท่านอ่ะก็คือว่าเราจะได้รู้ว่าเราพูดถึงใครนะครับแต่ที่ลุงสงวนออกมาเล่าเนี่ยครับก็คือเขาไม่ได้เล่าเรื่องคน
เอามานี่สิ ฮะ ครับ ลุงหมา
เรื่องหมา
มาวัด
เออก็คือ
มาวัดดมเนี่ย
ก็คือเขาเล่าเรื่องหมานะครับฉะนั้นนะครับเวลาหมาจะเห่าอ่ะมันจะเห็นใบตองแห้งปลิวไปนะครับก็จะเห่า
ครับ ครับ ครับ
แล้วปกตินะครับ ตอนนี้น่าสงสารมากสงสารที่สุด
สงสารใครสงสารใครอ่ะ
ไอ้หมานี่แหละ
สงสารมันทำไมอ่ะ
รถมันก็พัง
เหรอ หมาอะไรขับรถได้ด้วย
หมารถไงรถหมาไง
อ๋อ หมาสมัยใหม่
มันขี่รถ
ไม่ก็ดูไอ้หมาข้างบ้านผมที่เนี่ยยังเดินแล้วเอาล้อตามเลยเอาได้อยู่
รถพังรถพังคดีความ
ครับ
เอ้ยหมาทำไมมีคดีด้วยฮะ
อ๋อแสดงว่าเจ้าของเขาโดนเลย <laughs> ครับ
ยอดวิวไม่ปัง
ยอดวิวไม่ปัง
มีทุกสิ่งทุกอย่างรุมเร้าเข้ามา
ครับ
ทำให้น่าเครียดแล้วก็ที่สำคัญท่านผู้ชม
ครับ
ไปร้องเรียนนะครับท่านผู้ชมมูลนิธิปอเต็กตึง
ปอเต็กตึง
โดนเขาไล่ออกมาท่านผู้ชมโอ้ยผมเห็นสภาพนะคุณสงวน
โอ้ หน้าแตก
หน้าแตกเลยคือตัวเขาไล่มานะเขาไล่ออกนะคุณสงวนรู้ไหม
<laughs> ครับ ครับ
เห็นคนเดินมาผ่านหน้ากล้องไม่ได้หวาดระแวงอ่ะ
เหรอ
วิ่งอ่ะ
ไอ้บ้าไปก็ค่าน้ำมันเกินอยู่แล้วยังหวาดระแวงอยู่นี่ก็ได้คนมีบาปนะ
คือสถานที่ตรงไหนเขาจะให้ถ่ายก็คือให้ถ่ายถ้าสถานที่ราชการเนี่ยก็คือ
ใช่ ต้องขออนุญาต
ใช่ต้องมีหนังสือ
ครับ
ไม่ใช่มึงจะไปโอ้โหนั่งถ่ายเขาด่ามาออกมาไกลแต่ว่ามันลืมไปว่าเขตยังเป็นเขตพื้นที่ของเขาอยู่
เหรอ ครับ
หวาดระแวง หวาดระแวงคิดมากไปหรือเปล่าเนาะหวาดระแวงคุณไม่เคยเพลงฟังหรอกเพลงเนี้ยหินเหล็กไฟอ่ะ
อ๋อ ผมฟังแต่ลิเก
คือนะท่านผู้ชมหน้าตามันแบบวิตกกังวลมากก็คือเนี่ยท่านผู้ชมสังเกตไหมถ้าเราถ่ายสดกล้องมันจะหันมาอย่างนี้
ครับ ครับ ครับ
คนเขาเดินมาข้างหลัง
ครับ
หวาดระแวงท่านผู้ชม
กลัว
คือแบบกลัวจะโดนแบบเจอจังๆในถ่ายทอดสด
ครับ ครับ
ถ้าเจอตอนนั้นนะครับท่านผู้ชม007ผมดูดมาโคตรอายนะจะบอกให้
ผมเห็นแล้วขำเป็นบ้าเลยขำขำ
เนี่ยนะครับก็คือเสียสละเวลาอันมีค่าของตัวเอง
ครับ
เอาไปทุกเรื่องคนอื่น
ครับ
คือครอบครัวเขาจะทะเลาะกัน ถ้าคุณจะไปยุ่งเนี่ยแสดงว่าเสือกนี่
ถูกต้อง
สงสัยไปเรียนแบบไอ้นี่
ใครฮะ
กราบนาเถิดสีนี้ไปด้วยกันศรีสุวรรณจันยาไปเรียนแบบนักร้อง
ใครอ่ะ อ๋อ ไม่แต่พี่ศรีเขายังมีเหตุมีผลอยู่ในข้ออยู่บ้างแต่อันนี้มันทั่วไปหมดเลยนะแล้วมันแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอย่างชัดเจนนะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า10 นิ้วรู้พลาดนักปราชญ์รู้พลั้งฉะนั้นเนี่ยในสิ่งที่พลาดไปก็กลับเนื้อกลับตัวซะเพราะมันว่ามันบอกให้ ทางเราเนี่ยไอ้หมูอ่ะกลับเนื้อกลับตัวมึงอะไรกลับเนื้อกลับตัวซะนะทำตัวให้เป็นกลาง
ครับผม ฉะนั้นนะครับสุดท้ายท้ายสุดนี้บอกมึงให้รู้นะครับท่านผู้ชมต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับบางคำเราอาจจะใช้คำพูดคำจาไม่สุภาพเราจะไม่สุภาพเฉพาะคนที่เราไม่นับถือนะครับ
ครับ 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 ครับ
ฉะนั้นนะครับบอกมึงนะครับถ้าจะเป็นนักร้องต้องไปศึกษากับพี่ศรีสุวรรณจันยานี่คือนักร้องต้นฉบับในการร้องเรียนแล้วก็เวลาเขาร้องเขามีข้อมูลด้วยนะ
ครับ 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 เขามีข้อมูลถูกต้องชัดเจนนี่
อันนี้ไปร้องไอ้ ชาวบ้านเขาทะเลาะกัน
ล้มเหลวหมดเลย
ผัวเมียเขาเซิงกัน
ไม่ได้ผลเลย
ไม่น่า
ไม่ใช่เรื่องตัวเองนะครับ
มึงไปยากอะไรกับเขา
เพราะฉะนั้นน่ะอย่าทางพี่ศรีเนี่ยเขาร้องเนี่ยอันนั้นเป็นเรื่องส่วนรวมจริงๆแต่คุณไปร้องโดยเรื่องส่วนตัวทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องของคุณเพราะฉะนั้นย้ำกันอีกครับว่าอย่าเสือก
โอ้โหคุณใช้คำแรงขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ อย่าเสือก
วาย
<laughs> ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับเพราะว่าข้างบ้านเขาจะก้อนหินมาเหวี่ยงแล้วท่านผู้ชมเอาผมพบกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบายปุ๊บไปแล้วเนอะ
เตรียมแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย